สวัสดีครับ ผมร้านKAOSHOPนะครับ วันนี้พามาส่งงาน ฮอนด้าซีวิค FD นะครับ มาติดตั้งระบบไฟ LED นะครับ รอบคันนะครับ นี้ติดตั้งรอบคันนะครับ เปลี่ยนเป็น LED หมดเลยนะครับ มีไฟหน้าครับ LED ตัวนี้ตัวที่ขายดีกันเลยครับ เป็น LED Nao Max สอง นะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ประกัน สอง ปีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีเพิ่มเติมไฟหรี่แล้วก็ไฟตัดหมอก ให้ดูแสงถนนตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกหมาดๆเลยครับ ถนนดำยางมะตอยนะครับ อันนี้เป็นตัดหมอกนะครับ ตัดหมอก ตัดหมอกไฟหน้า ดูไฟนะครับ ดูไฟ ดูถนนนะ ข้างล่างก็เป็น LED นะครับ ราคา พันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ประกันหนึ่งปี แล้วก็มีไฟภายในรถ ไฟภายในรถ ด้านหลังครับ ด้านหลัง ด้านหลัง แล้วก็สองป้ายทะเบียนครับ ป้ายทะเบียนก็ LED แล้วก็ห้องสัมภาระด้านหลัง นี้สายตกปลานะครับ ไฟก็ต้องสว่างๆหน่อยเวลาหาของนะครับ สว่างรอบคันครับ ติดตั้ง แทนตำแหน่งเดิมของรถได้เลยนะครับ ไม่ตัดต่อเสาไฟ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่ร้านเก้าช็อปเทพารักษ์นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ